สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ James Cook and Taste ลองทำลองกินนะครับวันนี้ผมมีเมนูเพื่อสุขภาพมาลองทำนะครับเป็นเมนูที่ใครๆก็รู้จักเพื่อนๆก็รู้จักนะครับนั่นก็คือซีซ่าสลัดหรือสลัดซีซ่านะครับแต่วันนี้ผมจะเพิ่มความพิเศษโดยการทำเองเกือบทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นผักที่ผมไม่ได้ปลูกเองนะครับผักนี่ผมซื้อมานะครับ เมนูที่ผมจะทำก็คือวันนี้ซีซ่าสลัดเม็ดมะม่วงนะครับน้ำสลัดผมจะทำเองผมจะผสมผสานให้เป็นออกแนวไทยๆเผ็ดๆนิดๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีการทำมีอะไรบ้างและเป็นแบบไหนบ้างครับผม ส่วนผสมที่ผมเตรียมไว้ที่จะทำวันนี้นะครับอันดับแรกก็จะเป็นอกไก่นะครับเพราะว่าให้มีโปรตีนนิดนึงนะครับอกไก่ใส่กับ สลัดซีซ่านะครับแล้วก็ผักคอสนะครับที่ทำซีซ่านะครับ ส่วนผสมอย่างอื่นก็นี่นะครับมันเป็นสลัดซีซ่าเม็ดมะม่วงนะครับต้องมีเม็ดมะม่วงนะครับผมแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ที่ส่วนหนึ่งจะทำเป็นน้ำซอสแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะทำไว้โรยหน้าสลัดนะครับ อย่างอื่นก็จะเป็นน้ำมันพืชนะครับอันนี้ประมาณ8ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชู ข้าวหมักนะครับ ประมาณ6ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็กระเทียม2หัวนะครับ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดเข้าไปก็คือพริกป่นนะครับประมาณ2ช้อนชานะครับไม่ได้ใส่เยอะนะครับแล้วก็น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งประมาณ2ช้อนชา นะครับ อย่างอื่นก็จะเป็น French bread นะครับ French bread เนี่ยนะครับผมจะเอามาทำเป็น crouton นะครับเราก็จะ homemade ทำเองที่บ้านนะครับ ใช้เตาเล็กๆนี่แหละทำนะครับ แล้วก็เบคอนนะครับเดี๋ยวผมจะ ผัดเบคอนให้เกรียมแล้วก็มาโรยหน้าสลัดซีซ่าเรานะครับขั้นตอนแรกผมก็จะทำตัวขนมปังกูตองก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อย่างอื่นเราจะออกมาแบบไหนแล้วอย่างอื่นจะไปยังไงนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะทำเบคอนแล้วก็ย่างไก่นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำสลัดครับผม หลังจากที่เราเอาขนมปังไปอบนะครับ ผมก็จะมา ทำอย่างอื่นต่อนะครับ ก็คือผัดเบคอนนะครับ นี่นะครับ ให้กรอบ นะครับ เราไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ เราใช้ น้ำมันของเบคอนนี่แหละครับ เรามาดูเบคอนเรานะครับ ระหว่างที่เรารอผัดเบคอนนะครับ ผมก็จะหมักไก่ไว้ด้วยนะครับ ที่เราจะไปย่างนะครับ นี่นะครับ ผมก็ใช้เกลือ แล้วก็พริกไทยนะครับ แต่ว่าเพิ่มความพิเศษก็คือใช้ เกลือทัฟเฟิลนะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อนี้นะ แล้วก็พริกไทยนะครับ ต่อด้วยการ ย่างไก่ หรือเสียไก่ ผมใช้น้ำมันจากเบคอนนะครับ เมื่อกี้เอามา ย่างไก่นะครับ ใช้กระทะในการย่างไก่นะครับ ตอนนี้ไก่ย่างเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเอาขึ้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำน้ำสลัดแล้วนะครับ แต่อันนี้ผมจะทำ โรยที่ไว้โรยก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมเอาเม็ดมะม่วง มาปั่นนะครับ ขั้นตอนของการทำน้ำสลัด เม็ดมะม่วงนะครับ นี่นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ประมาณ 2/4นะครับ แล้วก็กระเทียม2หัว นะครับ แล้วก็พริกป่นนะครับ2ช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ นะครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชูข้าวหมักนะครับ นี่นะครับ ประมาณสัก6ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้ง2ช้อนชาครับ แล้วก็น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันรำข้าวไม่ใช่น้ำมันพืชน้ำมันรำข้าวนะครับ8ช้อนโต๊ะ ส่วนผสม ของน้ำซอสที่เราจะทำนะครับ แล้วเราก็จะใช้เครื่องปั่น เรียบร้อยครับ น้ำซีซ่าเรา นะครับ น้ำซีซ่าเราเป็นไงทำเอง ทำเองอร่อยเอง ขอบอกเพื่อนๆเลยครับว่ารสชาติแน่นอนมากครับ แนะนำให้เพื่อนๆลองทำนะครับ นี่นะครับ สลัดซีซ่าเม็ดมะม่วงเราก็พร้อมที่จะลง จานแล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำซอสที่ผม ทำไว้เมื่อกี้นะครับ ชิมแล้วรสชาติใช้ได้เลยครับ เผ็ดๆ เดี๋ยวผมใส่แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวชอบน้ำซอสเยอะๆหน่อยนะครับ อยู่ที่การคลุก เคล้า เรียบร้อย นะครับ เราก็ลงจานเราเลย น้ำซอสได้แล้วครับแต่ว่ามันเยอะ นี่นะครับ เป็นเม็ดมะม่วงที่เรา ปั่น นะครับ เม็ดมะม่วงที่เราปั่นเป็นผงนะครับ นี่ครับ ชอบมากใส่มากนะครับ นี่นะครับ อกไก่เราใส่ลงไปด้วย แล้วก็ โรยด้วยเบคอน กรอบของเรา จบด้วยโกตองที่เราทำเองด้วยนะครับ ไม่ใช่โกตองกรูตอง สลัดซีซ่า เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม สลัดซีซ่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เราพร้อมขึ้นโต๊ะนะครับ น้ำซอสนี่จะออกเผ็ดๆสไตล์ไทยหน่อยนะครับ ผสมผสานกันแล้วรสชาติลงตัวนะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์ก็แนะนำให้เพื่อนๆลองทำอาหารที่บ้านทานกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และผมก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะครับ ฝากช่อง James Cook and Taste ลองทำลองกินนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าครั้งหน้าผมจะเอาเมนูอะไรมาลองทำครับผม